สวัสดีค่ะเป็นแฟน F3 ค่ะ ตอนนี้นะคะฟองอยู่ที่งานซุปตาปาร์ตี้แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะฟองก็อยู่ที่บูธ F3 และซอสค่ะ มาดูกันนะคะว่าที่บูธของ F3 เนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะทางบูธของ F3 ของเราก็กำลังแจกหนังสือ F3 อยู่ค่ะ ส่วนในฝั่งของทางเซิร์ชนะคะ ด้านนู้นเนี่ยก็มีเกมให้เล่นด้วยค่ะ เป็นเกมหมุนวงล้อนะคะ แล้วก็จะได้รางวัลกลับไปค่ะ กติกาง่ายๆเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาในซุ้มนี้เนี่ยเพียงแค่ 30 บาทได้คูปอง1ใบนะคะ แล้วก็สามารถมาร่วมเล่นเกมกับเราได้หลายๆซุ้มเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาแอบถามแฟนๆ F3 กันดีกว่าค่ะว่าเขามารอนานหรือยังนะคะ เดี๋ยวแอบหาเหยื่อก่อน ขอโทษนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ F3 นะคะ อยากขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพทครับ
พี่แพทนะคะ พี่แพทเนี่ยมางานนี้นานหรือยังคะ
เพิ่งมาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกมาตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
มาตั้งแต่9 โมงเอง
9 โมงเลยเหรอคะ โอ้โห ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะคะ มารอตั้งแต่2 ชั่วโมงเราได้ทำกิจกรรมอะไรแล้วบ้างคะ
กำลังเดินหาอยู่กำลังเดินดูอยู่ครับแต่ว่าคนเยอะมาก
ใส่เสื้อสีส้มเนี่ยแปลว่ามีเชียร์ใครเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
เชียร์ใครเป็นพิเศษ ใจสีเขียวมากกว่า
ใส่สีเขียวแต่ใส่สีส้ม แล้วเชียร์ใครคะได้ทีมสีเขียว
พี่แอมอธิชาติ
พี่อาร์มอธิชาตินะคะ ก็พระเอกจากมายาตะวันของเรานั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าได้ไปที่บูธของเราหรือยังคะทาง F3 เนี่ยเรามีแจก magazine ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะพี่แพทสวัสดีค่ะ
ท่านใดมีคูปองแล้วนะครับเชิญเลยนะครับเรามีเสื้อโปโลนะครับพร้อมลายเซ็นที่
เอาละค่ะนี่นะคะก็คือบรรยากาศแจกของรางวัลนะคะ จากบูธ F3 ของเราค่ะ มีทั้ง magazine F3 นะคะ ขอโทษนะคะขอยืมได้ไหมคะ อันนี้มีแจกอะไรบ้างคะ ค่ะ แล้วก็ อ๋อ
แล้วนะครับมาเชิญเลยนะครับเรามีของรางวัล
ค่ะขอบคุณค่ะ เราไปดูค่ะ
มาเชิญได้เลยนะครับ